นะครับ นี่คือเทคโนโลยีเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องประดับก่อน เป็นเครื่องประดับก่อน ปอปลานี่หมายถึงประโยชน์นะ ถ้าพูดกันภายในเนี่ย สังคม ของเราภายในก็คือองค์กร นะ แต่ถ้าเรายังเคลียร์ภายในไม่ได้ ไม่ต้องไปพูดถึงประโยชน์สังคมภายนอก เพราะข้างในยังไม่รู้เรื่องเลย จะไปข้างนอกทำไม โอเคไหม งั้นประโยชน์เราเนี่ยเราคือ ตัวเราแต่ละคน ตัวเราแต่ละคนเลย ประโยชน์เขาก็คือเพื่อนร่วมงาน ประโยชน์สังคมก็คือสังคมของ CCC โอเคนะ งั้นตรงกลางเนี่ยผมใส่ไว้ตัวหนึ่งสำคัญ ในสีแดงก็สีแดง เพราะสีแดงมันเป็นหัวตัด อะไรนะ ตัวนี้ใช่ไหม สัจจะ เช่นผู้จัดการฝ่ายผลิต ลูกน้องรับปากว่าพรุ่งนี้ผมจะซ่อมนี่ให้เสร็จ พรุ่งนี้ก็เสร็จ แต่ไม่ใช่รับปากแล้ว พี่ครับผมติดนู่นติดนี่ปัญหานู่นปัญหาโอ้เอาปัญหามาบอกนั้นเลย แทนที่จะทำให้เสร็จกลับเอาปัญหามาเล่าให้เราฟัง ฝ่ายขาย ผู้จัดการฝ่ายขาย รับปากสัจจะปีนี้480 ล้าน ไปถึงกลางๆบอกเฮียมันมีปัญหานู่นปัญหานี่ปัญหานั่นปัญหา เฮ้ย ถ้าเดี๋ยวกูอยากรู้ปัญหานะกูจะจ้างบริษัทมา research เอาปัญหามาให้ดูว่าปัญหามีอะไร กูให้มึงเนี่ยไม่ใช่ไปเอาปัญหา ให้มึงเนี่ยไปเอายอดขาย เคลียร์นะพูดกันแบบกันเองนี่นะ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม งั้น คำว่าสัจจะเนี่ยสำคัญทีนี้ผมเนี่ยปล่อยช่องกลมๆเนี่ยว่างไว้ ช่องกลมเนี่ยว่างไว้ เดี๋ยวทุกคนต้องทำการบ้านเขียนแล้วกลมๆเนี่ยตรงเนี้ยคืออะไรตรงเนี้ยคืออะไรตรงนี้คืออะไร เขียนเลย เขียนเลยเขียนเลย เขียนเลยในกลมๆเนี่ยมันคืออะไร ถ้าเขียนไม่ได้นะ แสดงว่า14ชั่วโมงที่แล้วพูดไป ไม่เกิดประโยชน์ อย่าดูกันอย่าดูกันผมบอกเลยไงทำงานกับผมอบรมกับผมเลยนะ ไม่พูดผิดไม่ทำผิด แต่ขอให้ทำไม่มีผิด ขอให้พูดไม่มีผิด จำได้ป่ะจำได้นะ งั้นอย่ากลัวผิด ที่เราไม่ยอมทำอะไรเพราะเรากลัวผิด เมื่อเรากลัวผิดเราจึงไม่ทำอะไรเมื่อเราไม่ทำอะไรเราก็ไม่เกิดทักษะไม่เกิดการเรียนรู้ แล้วก็ไม่ยอมสรุปบทเรียน แล้วเราอยากจะพัฒนาแล้วพัฒนาอะไรเราไม่รู้เลยข้อผิดพลาดเราคืออะไร จะพัฒนาตรงไหน เขียนเลยเขียนมั่นใจไม่ต้องดูใครเชื่อมั่น